วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ บอกตามตรงเลยนะคะว่าคลิปนี้ถ่ายไว้นานมากนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งได้ตัดต่อนะคะ ตัดต่อไปสี่รอบแล้วก็พังไปสี่รอบจนคอมพิวเตอร์พังไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มต้นจากการดูแผนที่จุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่เมืองร้อยเอ็ดนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ หอโหวดตรงนี้นะคะ ก็เปิดให้ใช้งานเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะคะ
Wow!
หอโหวดตรงนี้นะคะ ก็มีความสูงขนาด หนึ่งร้อยเอ็ด เมตรนะคะ เทียบเท่ากับตึกความสูง สามสิบห้า ชั้นเลยทีเดียวนะคะ ห้ามนำอาหารขึ้นไปนะคะ จุดที่เราจะซื้อบัตรขึ้นไปนะคะ ก็จะอยู่บริเวณชั้นสอง ระบบข้างในนะคะ ก็จะเป็นระบบแบบว่าทันสมัยมาก มีการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ซื้อบัตรแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะมีบอกว่าทุกอย่างในนี้คือทันสมัยมากนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ แต่ละจุดคือสวยมาก มีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย โหวดนะคะ เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของคนอีสานนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสแกนบัตร เราต้องสแกนตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่สแกนก็จะเข้าไปไม่ได้ แล้วเขาก็เหมือนเป็นเครื่องที่จะจดบันทึกนะคะว่ามีคนเข้ามาใช้บริการกี่คนนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น ชั้นไหนฮึจำไม่ได้นะคะ เรามาถึงชั้นนี้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นมุมมองวิวด้านบนของตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่บริเวณจุดกึ่งกลางของเมืองร้อยเอ็ดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กล้องส่องทางไกล ส่องได้ไกลมาก แต่ก็ต้องหยอดเหรียญนะคะ หยอดเหรียญสิบบาท หอโหวดตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณบึงพลาญชัยนะคะ จุดน้ำสีเขียวๆตรงนั้นที่เรามองเห็นก็จะเป็นบึงพลาญชัยนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่เอาไว้มาสำหรับท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายได้ในตอนเย็นก็จะมีการเต้นแอโรบิก แล้วก็มีฟิตเนส มีเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะคะ คนก็จะชอบมาออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จอภาพตรงนี้ก็สามารถสัมผัสได้นะ สไลด์ไปก็จะเห็นที่เที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ละสถานที่นะคะสำหรับท่านใดที่มานะคะที่หอโหวดก็จะไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็ให้มาที่หอโหวดก่อนนะคะแล้วเราก็จะรู้จักที่เที่ยวภายในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเราก็จะสามารถไปต่อได้ค่ะเนี่ยมุมมองข้างบนสวยมาก จุดนั้นก็จะเป็นบึงพลาญชัยนะคะโอ้ยเงาหอโหวดไปไกลมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตกถ้ำโสดานะคะซึ่งเราก็ได้เคยทำคลิปไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะก็สามารถไปดูได้นะคะเวลาหน้าฝนนะน้ำตกตรงนี้ก็จะสวยมากเลยแล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะที่อยู่ตรงน้ำตกนะคะที่เป็นถ้ำเราก็สามารถไปกราบไหว้นี่จุดนี้เรามาแล้วนะคะเหมือนจอมันเลื่อนไม่ค่อยติดเหมือนมันสัมผัสไม่ค่อยติดนะคะแต่ตามจริงก็มันก็สัมผัสได้นะแต่ว่าเหมือนเราไม่รู้จังหวะของมันมันก็เลยเหมือนเหมือนสไลด์ยากๆนิดนึงแล้วเราก็จะเดินทางขึ้นไปที่
อยู่ที่ชั้นสามสิบเอ็ดทีนี้เราก็จะขึ้นชั้นที่สามสิบสองใช่ไหมโอ้หน้าเป็นสีชมพู
นะคะก็จะเป็นรูปดอกอินทนิลนะคะดอกอินทนิลบกตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มถ่ายรูปดอกไม้นะคะดอกอินทนิลบกนะคะก็จะเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหอโหวดตรงนี้นะคะพื้นที่ใช้สอยภายในอาคารก็จะประกอบไปด้วยสิบสองชั้นนะคะแต่ความสูงก็คือเทียบเท่าตึกสามสิบห้าชั้นนะคะแล้วก็ในแต่ละชั้นนะคะก็จะมีบริการด้านต่างๆที่แตกต่างกันนะคะชั้นที่สองนะคะก็จะเป็นจุดลงทะเบียนของเราเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปจนถึงชั้นสุดท้ายเลยนะคะนั่นก็คือชั้นที่สามสิบห้านะคะซึ่งอยู่บนชั้นที่สามสิบห้านะคะก็จะมีพระพุทธรูปที่อยู่ด้านบนอันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศานะคะอันนี้คือจะมองเห็นได้รอบด้านเลยนะคะสามร้อยหกสิบองศานะจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดสกายวอล์กนะคะถ้าจะมาเดินที่จุดสกายวอล์กนะคะเราต้องเปลี่ยนรองเท้าที่ทางพนักงานเขาจัดให้นะคะทางเจ้าหน้าที่เขาจัดให้ นี่จะบอกว่าน่าหวาดเสียวมากเลยนะคะ คือแบบเดินไปแล้วขาสั่นเลยนะคะ ตอนแรกอะเวลาที่เรามองในรูปนะคะ ดูเหมือนจะไม่น่ากลัวนะ แต่พอไปเหยียบจริงๆคือ เอาจริงๆคือมันน่ากลัวมากนะคะ กลัวว่ากระจกมันจะทะลุแตกลงไปนะ อืม เราก็กล้าเดินตรงที่สั่นตรงนี้มัน แต่ตามจริงก็คือตรงกระจกก็สามารถเหยียบได้นะคะ มันมีความหนามาก เดี๋ยวจะมาดูน้องๆบนหอโหวดตรงนี้ก็จะมีแหล่งเรียนรู้หลายจุดเลยนะคะ วัฒนธรรมท้องถิ่นพื้นบ้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ อยู่บนตึกนี้นะคะ ให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ ประวัติความเป็นมานะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ด นี่เราจะขึ้นไปชั้นบนอีกนะคะ อันนี้ก็คือชั้นที่สามสิบห้านะคะ อ่าไม่อ่าใช่ชั้นที่สามสิบห้า พื้นที่ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ มิ่งเมืองมงคลนะคะ พระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถ่ายรูปจุดนี้เหมือนซุ้มงานแต่งยังไงไม่รู้นะคะ กลับมาที่เดิมอีกนะ ตรงนี้ดอกอินทนิลสวยมาก ต่อไปเราก็จะไปลงลิฟต์อยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า นะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ สามสิบเอ็ด เราไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะคะ ทุกอย่างเขาจัดระบบไปดีมากเลยนะคะ อยู่บนนี้ก็มีร้านกาแฟด้วยนะคะ สำหรับที่ท่านใดอยากกินลมชมกาแฟนะคะ ชมวิวนะ ก็สามารถมานั่งกินกาแฟได้ มีร้านอาหารของฝากอยู่ข้างบนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพเรื่องราวที่เกี่ยวกับภายในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว ภาพพวกนี้น่าจะเป็นภาพที่ผ่านการประกวดเข้ามานะคะสำหรับค่าบริการนะคะ ค่าเข้าชมหอโหวดตรงนี้นะคะ ก็บุคคลทั่วไป ห้าสิบบาท นักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุนะคะ สี่สิบบาท ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็เด็กเล็กผู้พิการนะคะ สามารถเข้าชมได้ฟรีเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของการสร้างหอโหวดนะคะ โดยนายบรรจงโคสิตจิรนันท์นะคะ นายกเทศมนตรีจังหวัดร้อยเอ็ด ต้องการพัฒนานะคะ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพื่อให้เป็นการจดจำเอกลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งโหวดก็ เป็นเครื่องดนตรี เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ต้องการพัฒนาสู่การท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ โดยนำโหวดซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัด เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นนี้นะคะ ที่คิดค้นและพัฒนาโดยอาจารย์ทรงศักดิ์ปทุมศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่เอาไว้กินกาแฟนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางต่อไปที่ชั้นล่างนะคะ หลังจากที่เราลงลิฟต์มาแล้ว นี่เราจะมารอขึ้นลิฟต์ที่ชั้นยี่สิบเก้านะคะ ลงจากลิฟต์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปสู่ชั้นที่ เป็นการขายสินค้าของฝากนะคะ ของพื้นเมืองต่างๆ ของจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็สินค้าทั่วไปก็มีนะคะ จะเป็นสินค้า โอท็อป นะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นแฮนด์เมดของคนไทยนะคะ Made in Thailand นะ อันนี้ก็เป็นของสะสม ของฝากที่อยู่ตรงนี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ละอย่างก็ ไม่ได้แพงเลย นอกจากจะมีของฝากแล้วก็ยังมีอาหารให้ซื้อกินอยู่บนนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ได้มีร้านอาหารตามสั่งอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะเป็น ของที่สามารถซื้อไปกินได้ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไทยนะคะ ที่ทำมาจากผ้าฝ้ายก็จะมีผ้าฝ้ายผ้าไหมนี่เดี๋ยวเราก็จะมาแวะซื้อ สาคูไส้หมูนะคะ ลงไปกิน เนี่ยก็จะเป็นแบบของกินก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มี ร้านอาหารที่อยู่ข้างบนนะคะ ร้านอาหารตามสั่งแบบนี้ไม่มี นี่เดี๋ยวเราจะมาดูนี่ อันนี้สวยงามมากเลยนะคะ เคยเห็นแต่ในเน็ตนะ ใน YouTube เนี่ย
เป็นงานศิลปะทำด้วยมือครับ
ขออนุญาตถ่ายติดใบหน้าได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลย
โอเค เดี๋ยวแม่ถ่ายตอนเขาทำ อันนี้มันคือ มันคือ อ่า อะไรคะเนี่ย
มันคือลวดอลูมิเนียมครับ
อ๋อ อลูมิเนียม
ลวดอลูมิเนียมธรรมดา
อืม
แล้วก็มาประดิษฐ์
มันอ่อนๆเองเนาะ งานอ่อนมาก
เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานที่เป็นผลสำเร็จกันนะคะ บอกเลยว่างานศิลปะชิ้นเนี้ย คือไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ ต้องแบบเหมือน มีพรสวรรค์มีความสามารถพิเศษจริงๆนะ สวยมาก คือบางชิ้นนะคะ เขาก็จองไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ทุกอย่างคือเขาจัดระบบเป็น step step ไว้แล้วนะคะ บอกเลยว่าเราขึ้นไปข้างบนนี้ไม่มีหลงนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีขายอาหาร แต่ก็คือเหมือนวันนี้มีงานนะคะ ก็ไม่ได้มีแบบนี้ทุกวัน ก็จะเป็นลักษณะเหมือนถนนคนเดินเนี่ยค่ะ เราก็จะมาเจอสิ่งนี้ สิ่งที่เราเคยกินตั้งแต่ตอนเรียนประถมนะคะ ในตอนเรียนประถมนะคะ สิ่งนี้เรียกว่า เสียบหลอด เราจะเรียกว่าเสียบหลอดนะคะ มันก็คือไอติมหลอดนั่นเอง ซึ่งมันจะทำมาจากน้ำอัดลมนะคะ แล้วเขาก็จะเขย่าแบบเนี้ย แล้วเราก็จะมากินไอติมหลอดกันนะคะ ได้กินแล้วก็จะทำให้รู้สึกคิดถึงตอนเป็นเด็กนักเรียนประถมนะคะ ที่เคยซื้อกินอยู่หน้าโรงเรียน
โลก เราจะมาถ่ายรูปกับ นักบอลฟรีฟราย